สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีขนมอร่อยมาฝากค่ะ ขนมของเรานี้ทำจากน้ำเต้าหู้นะคะ ใครจะคิดว่าน้ำเต้าหู้เอามาทำขนมได้อร่อยมากเลยค่ะ เด้งนิ่มนะคะ เด้งดึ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 งแบบนี้เลย มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เตรียมนะคะ เตรียมใบเตยค่ะ ใบเตยนี่เตรียมมาทั้งหมดหกใบ ใบเตยนี่ของเรามันจะใบใหญ่ใบยาวนะคะ เราใช้แค่หกใบ ถ้าเกิดของใครใบเตยใบเล็กนะคะ ก็ใช้มากกว่าหกใบนะคะ แล้วแต่ค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของใบเตยนะคะ ใบเตยที่สำคัญเราอยากให้ท่านเลือกเลือกชนิดที่ เขียวๆนะคะ สีเขียวเข้มๆ ใบเตยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ของเรานี่ล้างน้ำเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเอาใบเตยมาตัดเป็นท่อนๆนะคะ ตัดใบเตยแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมเครื่องปั่นมาค่ะ เอาใบเตยใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย ใบเตยที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากเอาใบเตยใส่ในโถปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเตยใส่ในโถปั่นเรียบร้อยแล้ว เตรียมแก้ว แก้วกินน้ำ เตรียมแก้วกินน้ำธรรมดาทรงสั้นนะคะ มาหนึ่งใบค่ะ ตวงน้ำใส่ลงไปนะคะ น้ำเราจะใส่ไปทั้งหมดแก้วครึ่ง ใส่น้ำลงไปแก้วครึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะตวงเป็น เอ็ม แอล หรือจะชั่งก็ห้าร้อยกรัมค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ หลังจากนั้นเอาใบเตยมากรอง ใช้กระชอนกรองนะคะ สองเอากระชอนกระชอนเล็กๆถี่ๆแบบนี้มานะคะ กรองอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่ากระกระชอนเมื่อสักครู่นี้เราจะกรองกากนะคะ กรองกากที่มันชิ้นใหญ่ๆ พอกรองครั้งที่สองเราจะได้แต่กากใบเตยที่ถี่ๆแบบนี้ละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ นี่คือการกรอง ส่วนผสมของเรา วันนี้เราใช้น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะ น้ำเต้าหู้ของเรานี่เป็นน้ำเต้าหู้รสหวานนะคะ เพราะว่าเวลาทำเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม น้ำเต้าหู้รสหวานนะคะสองถุง แต่ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำเต้าหู้นะคะ ก็ใช้นมแลคตาซอยกล่องใหญ่ขนาดสามร้อยมิลลิกรัม หรือว่าสามร้อยมิลลิลิตรแทนก็ได้ใช้สองกล่องนะคะ อันนี้เลือกเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเต้าหู้เทใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ต่อไปเตรียมแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดนี่เตรียมมาสามช้อนนะคะ ช้อนกินข้าวแบบนี้สามช้อน แต่ถ้าเกิดชั่งก็สามสิบกรัมค่ะ หลังจากนั้นเอาน้ำเต้าหู้นะคะ ใส่ในถ้วยแป้งข้าวโพด เราจะละลายแป้งข้าวโพดก่อนนะคะ ถ้าเราละลายแบบนี้มันจะง่ายนะ แป้งข้าวโพด ถ้าเกิดว่าเทลงไปในหม้อน้ำเต้าหู้เลยมันจะละลายยากนะคะ ละลายแบบนี้จะง่ายกว่าค่ะ แล้วแป้งก็ไม่เป็นก้อนนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ อ่า พอแป้งข้าวโพดละลายดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทแป้งข้าวโพดใส่ลงไปในหม้อน้ำเต้าหู้เลยค่ะ ต่อไปเตรียมน้ำใบเตยมานะคะ น้ำใบเตยที่เราปั่นเมื่อสักครู่นี้ น้ำใบเตยเตรียมมาห้าสิบกรัม หรือว่าห้าสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าเกิดไม่มีตาชั่งนะคะ ใช้ช้อนกินข้าวในตวงห้าช้อนนะคะ น้ำใบเตยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะคนส่วนผสมให้ละลายค่ะ ในกรณีที่น้ำใบเตยใครไม่มีจะใช้เป็นสีเขียวสีสี ผสมอาหารแทนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะบางคนใบเตยมันหายากใช้สีเขียวแทนก็ได้ ส่วนผสมต่อไปผงวุ้นนะคะ ผงวุ้นนี่เราเราใส่ไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนกินข้าวแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชั่งก็สามสิบกรัมค่ะ ผงวุ้นใส่ผงวุ้นลงไป หลังจากนั้นเราก็คนนะคะ คนให้ผงวุ้นละลาย อ่า คนก่อนนะคะ คนผงวุ้นให้ละลาย พอผงวุ้นละลายดีแล้ว ทิ้งเอาไว้ประมาณห้านาทีนะคะ หลังจากที่เรา ทิ้งน้ำเต้าหู้ให้อิ่มน้ำไปห้านาทีแล้วนำมาตั้งไฟค่ะ ไฟนี้ใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง คอยคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแป้งผงวุ้นมันจะนอนก้นได้ แป้งข้าวโพดจะนอนก้นได้ ผงวุ้นจะนอนก้นได้ เราจึงต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้เราก็คนมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ น้ำเต้าหู้เราเริ่มข้นเห็นไหมคะ ในรูปเริ่มข้นแล้วนะคะ แป้งเริ่มสุก แต่ตอนนี้เรายังคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแป้งจะสุกแต่ว่าวุ้นวุ้นอาจจะยังละลายไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นคนต่อไปเรื่อยๆอีกประมาณห้านาทีค่ะ โดยเฉพาะด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราต้องเอาไม้พายคนด้วย เดี๋ยวด้านข้างจะนอนติดก้นค่ะ วิธีทดสอบนะคะว่าผงวุ้นละลายหมดหรือยังตักขึ้นมาแล้วเราก็ดูนะคะ ตักขึ้นมาแล้วก็ดูที่ทัพพีของเราแบบนี้ ถ้ายังมีเม็ดวุ้นอยู่ในแป้งแสดงว่าวุ้นยังละลายไม่หมดนะคะ อันนี้ของเราวุ้นยังละลายไม่หมดยังมีเม็ดวุ้นเล็กๆน้อยๆเราจะคนต่อไปนะคะ ยังไม่ถึงห้านาทีค่ะ ตอนนี้เราก็คนมาครบห้านาทีแล้วนะคะ ตักขึ้นมานะคะ ผงวุ้นไม่มีในแป้งในทัพพีของเราแล้วใช้ได้ แต่ถ้าเกิดในกรณีของใครที่ตักแป้งขึ้นมาดูแล้ว ยังมีเม็ดเม็ดเม็ดผงวุ้นอยู่ในเนื้อแป้งก็คนต่อไปได้ค่ะอาจเวลาอาจจะมากกว่าห้านาทีก็ได้ ดูที่เนื้อขนมดูที่ความเหมาะสมค่ะ สามารถปรับได้นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลย อันน้ำถาดสี่เหลี่ยมมาหนึ่งใบนะคะ ถาดสี่เหลี่ยมมันจะตัดง่ายนะคะ พอได้ถาดสี่เหลี่ยมมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทขนมใส่ลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราจะทิ้งขนมไว้ให้เย็นนะคะ ส่วนผสมต่อไปที่เราต้องเตรียมนะคะมะพร้าวมะพร้าวขูดฝอยนะคะมะพร้าวขาวขูดฝอยอาจะนึ่งก็ได้ไม่นึ่งก็ได้นะคะคลุกเกลือเล็กน้อย ต่อไปงางาดำงาขาวคั่วนะคะไม่ต้องทุบให้แตกนะคะคั่วพอสุกค่ะงาดำงาขาว ต่อไปมาดูในส่วนของขนมเรานะคะขนมเราทิ้งเอาไว้จนแข็งตัวแบบนี้แล้วนะคะแข็งตัวแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆนะคะชิ้นตามที่เราต้องการ ของเรานี่เราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนเลยนะคะ ลักษณะถาดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะถาดบางคนก็ใหญ่ถาดบางคนก็เล็กอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะแบ่งแบบไหนนะคะ เราเอาขนมใส่จานนะคะเสร็จแล้วเราจะโรยโรยงานะคะ โรยงาขาวงาดำ โรยงาขาวงาดำนะคะ โรยมากน้อยแค่ไหนนี่ตามชอบเลยค่ะชอบมากก็โรยมากชอบน้อยก็โรยน้อยอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ พอเราโรยงาขาวงาดำไปครึ่งหนึ่งนะคะส่วนอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเราก็โรยมะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูดฝอยที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะมะพร้าวขูดฝอยค่ะ อันนี้ใครชอบแบบไหนนะคะโรยได้ตามชอบค่ะอันนี้เราทำให้ดูสองแบบนะคะเราชอบกินแบบสองแบบแล้วก็เลยทำหน้าแบบสองแบบนะคะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมน้ำเต้าหู้ของเราสูตรนี้ทำออกมานะคะ เนื้อนุ่มเด้งดึงๆเลยนะคะ ใครบ้านใครที่เด็กไม่ชอบทานน้ำเต้าหู้เอามาทำสูตรนี้รับรองอร่อยมากเลยนะคะ นอกจากจะหอมน้ำเต้าหู้แล้วหอมใบเตยด้วย มีสีสันด้วยเด็กๆก็จะชอบนะคะ มีงา มีมะพร้าว สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ส่งต่อให้ด้วยนะคะ